อนเด้อลาลับตาเมสิกมเจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย
ข้อยสิกลับบ้านแล้วเด้อแม่ยายซุมเอ
แม่ ไปหวยหาสอน้ปลาซิว
ย
ทองคำเอ้ย เฒ่าๆแก่ๆจังเฮานี่ สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้จักพรรษาน้อ
ก็คือมาเว้าจังซั่นล่ะแม่ยายซุม
มันบ่มีเหี่ยมีแฮงคือตอนสาวๆเด้อ
ตอนสาวๆ <laughs> ตอนที่เฮาไปเต้นเนียนเต้นกาสะพายสะโพกยุกใหญ่นี่ตั้งแต่เต้นหน้านะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เราก็ยังไหวอยู่เด้อ โอ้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 
โอ้ยบอกไปบอกมาก็คิดฮอดบักสิทธิ์มัน
บักซีด นั่นนี่บักซีดใดล่ะน้องซุ่มเอ๋ยผู้บ่าวเจ้าเตีย
สิมาติ กะลูกชายข่อยนั่นตัว
เจ้าก็มีลูกชายนำเขาอยู่ดีแล้วมันไปอยู่ไสล่ะฮะเนี่ย
มันไปเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพตะโดนแล้วป่านนี้มันมีลูกมีเมียแล้วล่ะ โอ้ยหลงหลงลืมลืมจังเจ้านี่ก็สิฝากผีฝากไข่เจ้าได้บ่น้อ
สิฝากอีหยังล่ะน้องซุ่มเอ๋ยฝากเงินเที่ยว
ข่อยมีหน้าอยู่แปลงหน่อยทำนี้ ฝากให้มันเฮ็ดนาต่อจากข่อยเด้อ ข้อสำคัญ ข่อยบ่เคยได้บอกอีหยังมันจักเที่ยเลย
เจ้าสิบอกอีหยัง
ก่อนข่อยสิตาย ฝากบอกมันนำเด้อ ข่อยฮักมันหลาย
นอนเด้อลาลับตาเมสิกมเจ้า บ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปหวยหาสอนปลาซิวเก็บปลาซิวมาใส่แกงเห็ดไป ใส่เบ็ดเอาไป